สวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาตกปลากันอีกแล้วนะครับ ตกปลาหน้าดินนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ลงกันอยู่ นะครับดูนะครับผม สวัสดีทุกคน วันนี้ลงเบ็ดกันห้าคันนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะมีอาการ กินหน่อยๆแล้วนะครับ ได้ผลงานมานิดหน่อย กระชังได้ลงน้ำแล้วนะครับอันนี้ กระชังเราลงน้ำไปแล้วนะครับผม ลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆ คืออุปกรณ์ของเรานะครับ มีร่มมีถังเหยื่อนะครับผม มีเบ็ดนะฮะ ลุ้นกันต่อ รวมปลาวันนี้นะเพื่อนๆ มีแต่ปลากระมังนะครับ แล้วก็นี่อีกตัวนึงข้างใน นี่คือผลงานของวันนี้นะครับเพื่อนๆผลงานของเราวันนี้ <laughs> ก็พอได้ลุ้นอยู่นะ